และนี่นะคะก็คือไทยพาวิเลียนของเรานั่นเองค่ะ ที่มาในแนวคิดนะคะ The World Paradise of Medical Healthcare and Cultural Wellness นั่นเองค่ะ ในครั้งนี้นะคะต้องบอกเลยว่าประเทศไทยของเรานะคะ เป็นศูนย์กลางเขาตั้งเลยว่าต้องเป็นศูนย์กลางของสุขภาพคุณผู้ชม ในการที่เราจะนำอดีตที่เป็นภูมิปัญญาไทยไปสู่นวัตกรรมแห่งอนาคต เพื่อดูแลสุขภาพที่ดีค่ะ และแน่นอนค่ะว่าภูมิปัญญาไทยของเราคืออะไรดูเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ข้างหน้าไทยพาวิเลียนตอนนี้แล้วนะคะ เรียกว่าเฉลวนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความหมายและสัญลักษณ์ในการแพทย์แผนไทยค่ะ ว่ายานะคะ ได้รับการปรุงด้วยสมุนไพรต่างๆ ที่ถูกต้องตามสูตรและพิกัดแล้วนะคะ ต้องบอกเลยเฉลวนะคะ เป็นอีกหนึ่งอย่างในการที่บอกว่าคือเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งพอเฉลวนะคะ มาปักกับหม้อยาของประเทศไทยนั้น หมายความว่าเพื่อปกป้องนะคะ และคุ้มครองอันตรายนั่นเองค่ะ โดยนะคะมีสโลแกนว่า หนึ่ง หมุดหมายสุขภาพของโลก สิบ มนต์เสน่ห์ของประเทศไทย ร้อยศักยภาพของสาธารณสุขไทย หนึ่งพัน สถานบริการทางการแพทย์และ หนึ่งหมื่น เมนูอาหารเพื่อสุขภาพ และแสนผลิตภัณฑ์สร้างสุขภาพดี ล้านรอยยิ้มแห่งความประทับใจ วันนี้นะคะเราต้องบอกเลยว่าไทยพาวิเลียนของเราไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปพบกับข้างในเลยว่าสโลแกน หนึ่ง หมุดหมายสุขภาพของโลกของเราเนี่ยเป็นยังไงค่ะ